สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เราจะมาดูดาวเด่น ในช่วงเวลาของหุ้น ซึ่งจะมี3ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่1ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เป็นเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปเช่นอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และในช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ไปหาหุ้น ในช่วงเวลาแต่ละ นั้นๆได้ เราจะมาดูช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทย และหุ้นเอเชีย มีทั้งหมด6ตัวเลขตัวเลขหมายเลข1คือหมายเลข6หมายเลข4หมายเลข8หมายเลข1หมายเลข9และหมายเลข5เป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ท่านสามารถนำไปจับเป็นคู่ ได้ในช่วงเวลานี้ แล้วผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ4คู่ จะมีคู่แรก 65 96 16 และ 68 เป็น4คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาแรกช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันและรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิกา จะมีดาวเด่นตัวแรก หมายเลข3หมายเลข6หมายเลข9หมายเลข1หมายเลข4และหมายเลข8เป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำไปจับคู่ผสมได้ในแต่ละช่วงเวลานั้น คู่ คู่แรก36 38และ93เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของ หุ้นดาวโจนส์ของสหรัฐอเมริกาในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีดาวเด่นตัวแรก หมายเลข3หมายเลข5หมายเลข7หมายเลข1และหมายเลข2เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับคู่ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก 31 และ 23 เป็น2คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของดาวโจนส์3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลาดังกล่าว และจะขอประชาสัมพันธ์ ท่านใดสนใจที่จะเรียน วิชาโหราหาหุ้น ท่านสามารถติดต่อได้ ทางสถาบันตักศิลา ที่ท่านสนใจและ ทางตักศิลายังเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์และวิชาแขนงต่างๆอีกมากมายและยังเปิดสอนวิชาทักษะนำโชค เพื่อนำไปหาตัวเลขเด่นประจำวันและรหัส ATM ในตัวท่านเอง ท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่สถาบันตักศิลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ